ทานเจ เจ็ด วัน เลือดคุณจะเป็นแบบนี้ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมหมอแบงค์ Food Doctor นะครับ เจ้าของสูตรผอมด้วยอาหารต้นทางครับ หลายๆ คนก็สงสัยใช่ไหมครับว่าเวลาที่เราไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยช่วงทานเจ หรือว่าผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ยเลือดคุณจะเป็นอย่างไรครับ ไขมันในเลือดจะเป็นอย่างไรบ้าง ในคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นเลยหมอแบงค์ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สองพัน ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแบงค์ในการทำคลิปดีๆให้กับทุกคนครับ และถ้าใครนะครับไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเนี่ยอย่าลืมกดติดตาม Facebook YouTube และ TikTok ช่องหมอแบงค์ Food Doctor นะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ มีศาสตราจารย์คนหนึ่งครับ ชื่อว่าดรโรเบิร์ตโวเกลนะครับ ศาสตราจารย์ท่านนี้เนี่ยเขาเป็น professor ครับอยู่ที่มหาวิทยาลัยแมรี่แลนด์นะครับเขาเป็นหมอโรคหัวใจนะครับที่เชี่ยวชาญโรคหัวใจมาก จนได้รับเกียรตินะครับเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องหัวใจนะครับ เรื่องการออกกำลังกายให้กับนักฟุตบอลทีมชาติเลยครับ และแถมนะครับยังเป็นที่ปรึกษาด้านโภชนาการของสถาบันสุขภาพแห่งชาติอีกด้วยครับ ดรโรเบิร์ตโวเกลท่านนี้เนี่ยก็สงสัยแบบทุกคนครับว่า เมื่อไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยครับเปลี่ยนเนื้อสัตว์ออกนะ แล้วกินเป็น plant based protein แทนอ่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเลือดของคุณบ้างครับ เขาเลยนำนักกีฬานะครับมา สาม คนนะครับ มาทำการทดลองเจาะเลือดนะครับ หลังจากเปลี่ยนอาหารวันแรกนะครับเขานัดนักกีฬามา สาม คนครับ คนแรกนะครับเขาให้ทานโปรตีนจากเนื้อวัวนะครับ คนที่สองเนี่ยทานโปรตีนจากถั่วครับ คนที่ สามเขาให้ทานโปรตีนจากไก่นะครับ หลังจากทานไปแล้วเนี่ยสองชั่วโมงเขานำสามคนนี้ไปเจาะเลือดนะครับ แล้วค่อยดูผลเลือดกัน พอมาวันที่สองนะครับเขาให้นักกีฬาทั้ง สาม คนเนี่ยกินโปรตีนจากถั่วทั้งหมดเลยครับ แล้วก็รอ สอง ชั่วโมงเนาะแล้วเจาะเลือดครับ มาเทียบผลเลือดกันระหว่างวันแรกกับวันที่สองครับ ผลปรากฏว่านะครับนักกีฬาคนแรกเนี่ยเปลี่ยนจากการกินเนื้อวัวเนาะเปลี่ยนมาเป็นถั่ว ผลเลือดเขาเป็นแบบนี้ครับ สังเกตว่ามีหลอดหนึ่งครับที่เป็นสีขุ่นเนาะเลือดเขาขุ่นเลยเนี่ยเกิดจากไขมันจากเนื้อวัวนั่นเองครับพอเปลี่ยนมาเป็นแบบถั่วนะครับเป็นไงครับ ใสเลยครับเลือดเขาใสเลยคือไขมันในเลือดน้อยนั่นเองครับพอคนที่สองครับเขาทานถั่วอยู่แล้วนะครับวันแรกแล้วก็วันที่สองเลยเนี่ยปรากฏว่าหลังจากเจาะเลือดมานะครับเลือดทั้งสองวันเนี่ยของเขาใสเลยครับไขมันในเลือดต่ำมากๆครับคนที่สามครับเปลี่ยนจากโปรตีนจากไก่นะครับมาเป็นโปรตีนจากถั่วนะคุณจะสังเกตได้ครับว่าเลือดเขาจากขุ่นเนี่ยก็เป็นใสเช่นเดียวกันครับเนื้อสัตว์นะครับต่อให้เป็นอกไก่ที่เขาบอกว่าลีนลีนแบบนี้นะครับก็ยังมีไขมันเนี่ยไปแทรกตามเนื้อของไก่อยู่ดีครับทำให้เลือดเนี่ยขุ่นขึ้นมานั่นเองครับสรุปนะครับถ้าคุณทานเจนะครับไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยแล้วเปลี่ยนมาเป็น plant based protein หรือว่าถั่วแบบนี้ครับคุณก็จะมีเลือดที่สะอาดขึ้นครับและไขมันในเลือดของคุณลดลงนั่นเองครับแต่นะครับให้ทุกคนจำข้อนี้ดีๆนะครับ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณหลีกเลี่ยงการกินน้ำมันนั่นเองครับ เนื่องจากน้ำมันเนี่ยเป็นอาหารแปรรูปแบบขั้นสุดเลยเนาะเขาแปรรูปมาจากอาหารต้นทางครับ เวลาที่คุณทานน้ำมันเข้าไปเนี่ยเขาจะตรงเข้าไปสู่หลอดเลือดของคุณเลยครับทำให้เลือดของคุณเนี่ยข้นและหนืด และมีไขมันในเลือดที่สูงครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนโปรตีนจากสัตว์เป็นโปรตีนจากพืช อย่าลืมหลีกเลี่ยงน้ำมันให้หมอแบงค์ด้วยนะครับ หมอแบงค์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยที่ทานเจมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับ หากคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์สำหรับคุณอย่าลืมกดปุ่มแชร์นะครับ เพื่อเก็บไว้ทบทวนหรือส่งหาคนที่คุณรักได้เลยทันทีครับ และถ้าหากว่าใครนะครับสนใจคลาสเรียนลดน้ำหนักผอมด้วยอาหารต้นทางนะครับ ที่แรกในประเทศไทยแบบนักเรียนของหมอแบงค์กว่า สี่พัน คนแบบนี้ครับ หมอแบงค์แนะนำให้ทุกคน แอดไลน์นี้เลยครับ แอท ฟู้ดด็อกเตอร์ หนึ่ง นะครับ เพื่อไปรับโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะคุณได้เลยครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สายธรรมชาตินะครับ ทานเจให้อิ่มบุญกันทั่วหน้า อยู่กับผมหมอแบงค์ Food doctor